Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้อาจารย์มอร์แกนสอนหุ้นก็มาอีกแล้วครับ มีคำถามว่า ทำไม ผมจึง เลือกเล่นหุ้น หรือว่าลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยนะ หลายๆท่านอาจจะ คิดว่าตลาดหุ้นไกลเกินไป ไกลจากตัวเอง เป็นเรื่องของคนรวยเขา หรือบางท่านก็บอกว่าเอ๊ะตลาดหุ้นนี่มันเป็นเรื่องของการพนันหรือเปล่า หรือว่าตลาดหุ้นมันเป็นเรื่องที่ เป็นไปไม่ได้หรอก เราคงไม่สามารถจะไปเล่นได้นะครับ จริงๆแล้วผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าในตลาดหุ้นเนี่ย ก็เหมือนตลาดสดทั่วไปนั่นแหละครับ ใครก็มาซื้อของได้ ใครก็มา จับจ่ายใช้สอยได้เหมือนกัน ตลาดหุ้นก็เป็น เหมือนกับการซื้อสินค้าชนิดหนึ่งอ่ะคุณซื้อของก็ไปที่ตลาดนี่ก็มาซื้อที่ตลาดหุ้นไง แต่ที่นี่มีหุ้นให้ซื้อ แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ ผมเองเนี่ย ก็ทำ อาชีพมาหลายอาชีพเหมือนกันนะครับ ก็ยุคแรกๆก็เป็นนักดนตรี เล่นดนตรีอาชีพเหมือน นักดนตรีทั่วไปตอนกลางค่ำกลางคืนนี่ก็ไปเล่นตามผับบาร์นะครับ อยู่ในสตูดิโอบ้าง แล้วก็ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของ ทำธุรกิจเขาเรียกอะไรเดีย เป็น เปิดร้านถ่ายเอกสาร นะครับ แถวเชียงใหม่สมัยนั้นนะครับ ต่อมาก็ย้ายไปภูเก็ตไปทำธุรกิจเดิมที่ภูเก็ตนะครับ แล้วก็เริ่มเข้าสู่วงการโฆษณา สื่อวิทยุทีวี นิตยสาร หรือพวกหนังสือเนี่ยฮะ magazine แล้วก็ไปถึงงาน Event Organizer นะครับ เข้าสู่วงการทีวี ในเคเบิลทีวี ทำสื่อโฆษณาทุกชนิด ก็ทำ ทัวร์นะครับ ทำเรื่องการท่องเที่ยว ผมทำมาหลากหลายเหมือนกันนะครับ ก็ทำธุรกิจนี่แหละ คือชื่นชอบในเรื่องการทำธุรกิจนะครับ ก็เคยเป็นลูกจ้างเขาเหมือนกันนะครับ ก็เคยเป็น ผู้จัดการฝ่ายของบริษัทคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เคยทำมาเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รุ่ง <laughs> นะครับ ก็เป็นผู้จัดการของบริษัทสื่อโฆษณาก็เคยเป็นมาเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ไหวเหมือนกัน มันมีหลายปัจจัยนะแต่ละคนเนี่ย ก็มาทำงานของตัวเองนะครับ เคยทำขนมอย่างเช่นสาคูไส้หมูเนี่ย ก็เคยทำส่งเหมือนกันนะ ทำหมด เปิดร้านขายข้าวแกง ก็เคยทำครับ เปิดผับ ก็เคยทำ ก็ลองมาหลายๆอย่างครับแล้วก็คิดหลายๆอย่างว่าเราจะทำธุรกิจอะไรดีที่จะอยู่ได้ยาวๆแบบยั่งยืนนะครับ สามารถที่จะอยู่ได้ทั้งแก่เฒ่าก็ทำได้อะไรเงี้ยนะครับก็พยายามคิดหาวิธีการแก่แล้วยังทำได้ ป่วยแล้วก็อาจจะยังทำได้อยู่ยังได้เงินอะไรเงี้ย หรือ มีเขาเรียกว่ามีรายได้เข้ามาในตอนที่เราเนี่ย ร่างกายอาจจะไม่ไหวแล้วหรือเราเบื่อหน่ายแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็พยายามหาหลากหลายอาชีพ ทำมาก็ เป็น 10-20 ปีเหมือนกันนะครับ แต่บางครั้งก็ยอมรับก็ว่าธุรกิจมันก็ต้องมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลง แต่สิ่งหนึ่งที่ มันค่อนข้างมีปัญหาคือเรื่องของอายุไงครับ ธุรกิจบางทีมันขึ้นนะลงได้นะครับแต่อายุเนี่ยพอมันขึ้นปุ๊บแล้วมันลงมันไม่ขึ้นเลยนะมันลงยาวนะครับ เรากำลังเดินไปหาความ เขาเรียกอายุเยอะนะฮะไปเรื่อยๆทีนี้ผมก็ต้องมานั่งคิดว่าจะทำยังไงดี จนมาศึกษา ด้านการลงทุนในตลาดหุ้น ก็เพื่อนๆแนะนำมานะครับมิสเตอร์บรูโน่เขาก็บอกว่าลองมาสิ เพื่อนผมก็แนะนำมาในยุคอดีตเนี่ยเราเล่นหุ้นกันแบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับ ก็มาเล่นหุ้นก็ซื้ออยากได้เขาสอนให้ซื้อก็ซื้อกันเข้าไปนะครับ ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวนะครับก็เอาเงินมาก็หายเงินมาก็หาย จนวันหนึ่งที่เราพยายามที่จะค้นหาวิธีการว่า มัน ทำได้ไหมทำอย่างไร หรือทำไมคนรวยๆเขาถึงมาเล่นหุ้นหรือคนรวยๆเขาลงทุนในตลาดหุ้น ทีนี้ผมจะแยกให้ฟังอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วในการลงทุนเนี่ย ท่านลงทุนอะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องในตลาดหุ้นครับลงทุนเปิดแผงขายผักปลาในตลาดก็ได้เปิดร้านอาหารร้านกาแฟก็ได้ผมว่าอยู่ที่ร้านอยู่ที่ท่านชอบอ่ะ หรือท่านจะเป็น พนักงานบริษัทลูกจ้างอะไรก็ได้ไม่แปลกอะไรครับ อยู่ที่เราชอบแต่ประเด็นที่ผมเลือกที่จะมาลงทุนในตลาดหุ้นเพราะผมมองว่า มันเป็นช่องทางหนึ่งนะ ที่เราสามารถจะนำเงินมาต่อเงินน่ะ เงินมาต่อเงินในอดีตเนี่ยผมนำเงินไปซื้อผักปลา แล้วมาทำเป็นอาหารแล้วไปขายขายเสร็จผมก็ได้กำไร ได้ต้นทุนกำไรมาก็ไปซื้อผักปลาอีกครั้งหนึ่ง วนกันอย่างเงี้ย นะครับก็คือ ทำเพื่อได้เงินมาแล้วก็ไปซื้อวนเวียนกันไป ในตลาดหุ้นก็เช่นเดียวกันครับผมก็นำเงินเนี่ยแหละไปซื้อแต่ไปซื้อหุ้นแทน ไปซื้อหุ้นแล้วรอหุ้นนั้นให้ผลผลิตเช่นเงินปันผลหรือว่ากำไรขึ้นไป ผมก็จะได้เงินมาเพิ่ม ซึ่งก็เหมือนกับผมไปทำร้านขายข้าวแกง ไปซื้อผักปลามาทำข้าวแกงแล้วก็ไปขายเขาพอเขาซื้อผมก็ได้กำไรมาก็เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าผมอาจจะทำมาแล้วผมรู้สึกว่า มันอาจจะไม่ใช่ตัวผมเอง หรือผมอาจจะมีความโลภมากกว่านั้นก็ได้จริงไหมครับ ก็เลยมาลงทุนในตลาดหุ้นในตลาดหุ้นผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่น่าสนใจ มีเงิน ไปซื้อหุ้น หุ้นก็คือตัวเลขอ่ะมันจับต้องไม่ได้ใช่ไหมครับ ซื้อเข้าไป ซื้อเราต้องการจะซื้อเสร็จแล้วก็เก็บไว้หุ้นมันได้ราคากำไรเราขาย เราก็ได้เงินมา ผมมานั่งคิดดูว่า แก่เฒ่าเราก็ยังเล่นหุ้นได้นะ ลงทุนได้อยู่นะ ถ้าเรามีความรู้ ไม่ต้องมีหน้าร้าน จริงไหม ไม่ต้องไปปวดหัวกับพนักงานลูกจ้างของเราไม่ต้องไปเซ้งร้าน ไม่ต้องไปทำอะไรเลยเดี๋ยวนี้ยุคใหม่มีคอมพิวเตอร์มีมือถือโทรศัพท์มือถือก็สามารถที่จะ เล่นหุ้นได้ด้วย ง่ายมากแล้วเดี๋ยวนี้ก็เล่นหุ้นกันได้ทั้งไทยทั้งต่างประเทศเยอะแยะไปหมดเลย เรียกว่ามีหลากหลายวิธีการที่จะนำไปสู่การลงทุนเก็งกำไร ผมก็เลยพอเจอปุ๊บก็โอ้มันใช่มาก ลงทุนโดยที่ตัวเอง ไม่ต้องออกแรงมากครับ แต่ต้องใช้ความรู้เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่านอนเฉยๆแล้วมันจะได้นะฮะทุกคนเนี่ยฉะนั้นเวลามาเล่นหุ้นคุณต้องฟังผมก่อนนะวิดีโอนี้สำคัญมาก ผมเคยพ่ายแพ้เหมือนกับหลายๆท่านนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้บอกเลยว่ามันยังง่ายชนิดที่ตื่นมาแล้วร่ำรวยนะครับ มันก็คือการทำธุรกิจชนิดหนึ่งมันก็ได้ไปตามหลักการของมันลงทุนเท่าไหร่ก็ได้เปอร์เซ็นต์ไปตามหลักการของมัน แล้วก็มีเสียด้วยแล้วต้องมีการหยุดการขาดทุนอะไรต่างๆมันครบกระบวนการหมดไม่ใช่อยู่ๆแล้วเอะอะก็ร่ำรวยเคยเห็นเสี่ยโน่นเสี่ยนี่เขารวยกัน <laughs> ไอ้นั่นน่ะเราไม่รู้ที่มาที่ไปของเขา แต่ที่ผมเจอมาคือมันไม่ง่ายครับ ที่ตื่นมาแล้วก็ร่ำรวยเลยแต่หมายความว่าคุณต้องมีความรู้มีการศึกษาข้อมูลต่างๆเช่นเดียวกันครับเหมือนกับท่านจะขายข้าวแกงต้องทำอาหารให้อร่อยต้องศึกษาข้อมูลเปิดร้านขายเสื้อผ้าก็ต้องศึกษาเรื่องของแฟชั่นเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของการเอาใจลูกค้าการบริการมันเหมือนกันเลย ใครจริงจังด้านไหนก็ทำด้านนั้นไปนะครับด้านตลาดหุ้นก็เช่นเดียวกันท่านจริงจังด้านนี้ก็ต้องทำเรื่องนี้ไป ผมจริงจังมากพอผมมาเจอแล้วผมมีความรู้สึกว่านี่เลยใช่เลย ผมจะตั้งหน้าตั้งตา ยุ่งกับเรื่องนี้เลยเรื่องเดียวเลยครับก็คือเรื่องหุ้นเท่านั้น ผมก็ศึกษาเรื่องตลาดหุ้นเลยครับนำเงินมาลงทุน แล้วก็ศึกษาว่าเขาลงกันยังไงมีรูปแบบอย่างไรบ้าง ปรากฏว่าสิ่งที่ผมเจอก็คือว่าตลาดหุ้นเป็นโอกาส ที่ทำงานประจำก็มาเล่นได้นะก็ลงทุนได้ เป็นเจ้าของกิจการก็มาลงทุนได้ครับ เป็นนักดนตรี เป็นแม่บ้าน เป็นพ่อบ้านเป็นใครก็ได้อะเขาไม่ได้จำกัดเลยนะครับมีเงินน้อยเงินมากก็ลงได้หมดเลยปัจจุบันนี้นะครับมีเงินนิดเดียวก็ซื้อหุ้นได้แล้ว นะครับไม่ต้องเป็นแสนเป็นล้านนะครับมีไม่กี่พันบาทก็ซื้อได้ด้วยแล้วก็ หุ้นบางตัวก็มีปันผลให้หุ้นบางตัวก็มีกำไรบางตัวขาดทุนก็อันนี้เป็นเรื่องของการศึกษาข้อมูลแต่ประเด็นก็คือว่ามันเป็นโอกาสหนึ่ง ผมเอง พยายามศึกษาเรื่องของหุ้นเนี่ยเยอะมากเพราะว่า ไม่อยากทำอย่างอื่นแล้วอ่ะ <laughs> เพราะอะไรครับอันนี้ในทัศนคติของผมนะในทัศนะของผมคือผมมีเงิน 100,000 บาทผมเคยไปเซ้งร้านขายข้าวแกงนะ ไปเซ้งเลย วันแรกที่ผมเซ้งปรากฏว่าต้องใช้เงินประมาณ 120,000 บาทในการที่จะโต๊ะเก้าอี้หม้อไหถ้วยชามอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยแสนกว่าบาทเงินผมหายไปเลย แล้วผมก็ต้องนำเงินส่วนหนึ่งครับไปซื้อจานช้อนใหม่ขึ้นมาอีกนะครับอันนี้เรื่องจริงเลยครับที่ผมเคยทำเนี่ย ชื่อร้านข้าวแกงพอใจ <laughs> พอใจขายไม่พอใจก็ไม่ขายนะฮะ ก็ไปซื้อจานช้อนมาลงทุนหมดไปเกือบ 200,000 บาท ในการเริ่มต้นทำร้านข้าวแกงเล็กๆเองนะครับ แล้วก็ต้องมาเทสข้าวแกงที่ผมทำเนี่ยว่าแกงนี้มันอร่อยไหม ชวนเพื่อนๆมาทานกัน แล้วอร่อยหรือไม่อร่อยช่วยคอมเมนต์กันนะครับ 2-3 วันแรกก็ทำให้เพื่อนทานฟรีก่อน ทานได้ไหมทานได้ก็โอเคทานไม่ได้ก็เททิ้งไปนะครับวันแรกที่เปิดร้านข้าวดิบ หุงใหม่เททิ้งครับข้าวเปียก <laughs> กว่าจะได้ขายครับ ใช้เวลา อยู่พอสมควรทีเดียว ผมทำข้าวแกงอยู่1 ปี ผม วนเวียนอยู่1 ปีสุดท้ายผมเลิกครับเพราะผมคิดว่า มันไม่ไปไกลกว่านี้แล้วล่ะ ถ้าอยากจะได้กำไรมากขึ้นผมจะต้องขายข้าวแกงให้มากขึ้นก็คือต้องยังไงครับ เพิ่มจำนวนข้าวแกงให้มากขึ้น เพิ่มลูกค้าให้มากขึ้น ไม่ไหวครับแล้วผมต้องเพิ่มแรงงานเลยครับผมต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะจ้างลูกจ้างมากขึ้นโอ้เครียด ไม่ไหว ไม่มีโอกาสที่จะไกลกว่านี้ได้เลยครับ ถึงแม้จะไปยืมแนวคิดมาจาก ฮ่องกง จะทำข้าวแกงเลียนแบบที่ฮ่องกงก็ไม่ไหว สุดท้ายมาเจอว่าตลาดหุ้นเนี่ย ผมมีเงิน 100,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับผมซื้อหุ้นเลยจบ ผม ใช้เวลาไป กี่เดือนกี่ปีก็ตามนะครับเงินผมเนี่ยอาจจะขาดทุนบ้างหรืออะไรบ้างนะครับผมว่าก็ยังไม่หมดก่อน นะครับก็ยังเล่นได้อยู่นะ ใช้เวลาพอสมควรเลย มันก็ยังมีเงินอยู่ในนั้น ผมเลยมาพบว่าการลงทุนบางครั้งเนี่ยนะครับ เราไม่ได้คิดตามหลักการความเป็นจริง บางครั้งคิดแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าดันทุรังที่จะทำมันแม้กระทั่งบางทีเราคิดแล้วว่ามันไปไม่รอด เราก็ยังอยากจะทำนะ เพราะมีความรู้สึกว่าเราอยากทำจากใจเราอะ ทำไปทำไปจนเหนื่อยล้าสุดท้ายเราก็บอกว่าไม่ไหวแล้วเลิกเถอะ ถึงตอนนั้นติดหนี้อีกต่างหาก ทำธุรกิจมาหลายปีส่วนใหญ่ก็จบลงด้วยการติดหนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าทำไปฝืนแนวโน้มไปเรื่อยครับ ดูท่ามันจะดีขึ้นนะดูท่ามันจะ ดีนะรอก่อนนะเดี๋ยวก็คงดีแหละ แต่มันไม่ดีขึ้นพอมันไม่ดีขึ้นเป็นไงครับ เราก็ยังยื้อไป เดือนนี้ติดหนี้ไปเท่านี้เดือนหน้าติดหนี้ไปเท่านี้เดี๋ยวรอเดือนหน้าโน้นมันจะดีขึ้นปรากฏว่าติดหนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมคุยกับเพื่อนที่ทำกิจการธุรกิจด้วยกัน ทุกคนมีหนี้สินมากมาย หยุดไม่ได้ด้วยครับหยุดเมื่อใด <laughs> คิดถึงภาระ นะครับ ถ้าคิดจะพักก็ต้องคิดถึงภาระเอาไว้นะ <laughs> เพราะรถบ้านลูกที่ต้องเรียนหรือแม้กระทั่งหนี้สินธนาคารต่างๆที่เราไปกู้มา หยุดไม่ได้ครับต้องเดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อไปคือต้องกู้ต่อไปครับเพราะอะไรครับเพราะบางครั้งบางท่านเกิดความโลภเกิด อะไรหลายๆอย่างที่ตัวเองได้ลงไม้ลงมือทำไปแล้วนะครับไหนจะสิ่งของข้าวของที่ซื้อบ้านรถเต็มไปหมด นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับนักธุรกิจ โดยเฉพาะรายย่อยๆอย่างผมนี่แหละ หรือหลายๆท่านนะ มานั่งคิดดูตอนที่ทำแทบเป็นแทบตายนะครับ หาเงินมานี่แทบไม่ได้จับนะเงินได้ปั๊บหายได้ปุ๊บหายหมุนไปโน่นหมุนไปนี่หมดเลย พอมาเล่นหุ้น ถ้าบริหารดีๆ ถึงแม้ไม่มีความรู้อะไรมากนะครับ ผมว่าเงินมันยังอยู่อ่ะมันยังไม่หายหมดทีเดียวหรอก อันนี้ไม่ใช่เชิญชวนว่าจะต้องมาเล่นหุ้นนะแต่ท่านต้องศึกษา ผม ทดสอบด้วยตัวผมเองอ่ะ การเงินส่วนหนึ่งมาเพื่อการลงทุน ปรากฏว่าไอ้เงินที่นำมาลงทุนเนี่ยมันยังคงอยู่นะ ซึ่ง ผมลดภาระหลายๆสิ่งหลายๆอย่างออกไป ตัดภาระเรื่องหนี้สินบางอย่างออกไปอะไรขายได้ขาย อะไรเป็นภาระนอกเหนือไปจากนี้พยายามลดมันลงไปครับทำให้ตัวเบาขึ้นเมื่อเจอปัญหาจะได้ไม่มีปัญหา แล้วหันมาลงทุนทางด้านของตลาดหุ้น ให้มันเยอะขึ้นให้มันมากขึ้น ทุ่มเท ศึกษาข้อมูล สนใจ แนวทางของตัวเองให้ได้นะครับเพื่อค้นหาวิธีการจะทำกำไรจากตลาดหุ้น ว่าเราชอบลงทุนแบบไหน ผมมาพบรูปแบบที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้คือระบบ MTS นะครับ Morgan Trading System ก็คือระบบของผมเอง ซึ่งก็ ผมก็ใช้ระบบนี้มาก็มีความสุข เน้นความสุขเป็นหลัก มีกำไรบ้าง ขาดทุนบ้างแต่ความสุขต้องมี นั่นหมายความว่าผมก็ลดสิ่งที่เป็นความทุกข์ออกไปครับ เงินที่ผมใช้ลงทุนก็เป็นเงินส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าผมจะนำไปลงทุนทำธุรกิจนั่นแหละแต่ผมไม่ทำ ผมนำมาลงทุนในตลาดหุ้นแทน ไม่ขยายกิจการ ไม่เพิ่มพนักงาน ไม่ขยายรายอื่นออกไปแล้วทำแค่นี้ที่เหลือนำเงินมาลงทุนในตลาดหุ้น แล้วศึกษาข้อมูล ตามที่ผมรู้และเข้าใจในแบบที่เป็นตัวผมเอง ปรากฏว่า ผมมีความรู้สึกว่ามันอิสระกว่า การที่เราเป็นเจ้าของกิจการมีคนบอกว่า เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะ มันมีความอิสระ อิสรภาพทางด้านการเงินทางด้านเวลาโน่นนี่นั่นนะครับแต่ไปทำจริงๆเรียกเจ้าของกิจการมานั่งคุยกันหน่อยสิ <laughs> ผมคนหนึ่งนะอาจจะผมเป็นคนไม่เก่งในการบริหารธุรกิจก็ได้ ไม่มีเวลาหรอกครับ ลูกน้องหยุดผมก็ไม่ได้หยุดเลยนะฮะผมต้องเฝ้าบริษัทนะครับ เวลามีก็เต็มที่ครับเวลาไม่มีนี่เครียดมากครับไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาหมุน นี่คือเรื่องจริงฮะ เล่าสู่กันฟังเลย เจ้าของกิจการน่ะเครียดวันหยุดไม่ได้หยุดและทำงานไม่เคยเป็นเวลานะครับ 5 โมงเย็นไม่มีทางเลิกหรอกครับโน่นนะเที่ยงคืนยันสว่างครับนี่คือเจ้าของกิจการอิสระทางด้านการเงินใช้เงินไม่ได้ครับเพราะเงินนั้นต้องเก็บไว้จ่ายลูกน้องจ่ายสิ่งของโน่นนี่นั่นจ่ายแบงก์จ่ายหนี้จ่ายสิน อิสระยังไงครับ ความคิดหรือโอ้โหมึนตึ๊บอิสระทางด้านความคิดเครียดมากครับแต่ละวันเนี่ยเป็นเรื่องที่ ปวดหัวมาก นะฮะไม่ได้มีความสุขเลย อิสระทางด้านเวลานี่ก็ตัดออกไปการเงินไม่ต้องพูดถึงความคิดสรุปแล้วผมทำไปไม่ได้มีอิสระอะไรเลยครับตอนแรกอยากเป็นเจ้าของกิจการมากฮะเพราะว่าอยากจะได้มีความอิสระภาพ เขาถึงบอกว่าอิสระภาพมันแลกมาด้วยความ พอสมควรเลยล่ะนะอิสระภาพมันหอมหวานนะแต่มันต้องแลกมานะครับ การที่ทำกิจการมาหลายๆปีทำธุรกิจมาหลายปีเนี่ยสิ่งที่ผมพบเจอคือว่าเราต้องพัฒนามันอยู่เรื่อยนะ แต่เราเองอ่ะ ถ้าใจเราไม่ไหวใจเราไม่สู้ ร่างกายเราไม่ไหวสายป่านเราไม่ยาวพอ เราจะไปไม่รอด เพราะอะไรครับเพราะทำไปเราคิดได้แล้วเจอคู่แข่งมาตูมเดียวครับเรียบร้อยครับรายใหญ่กว่าเราอีกมาอีก จบ เหนื่อยครับ ผมต้องตัดสินใจเข้ามาอยู่ในวงการตลาดหุ้นไง เพราะว่า ผมไม่ต้องแข่งกับใคร แข่งกับตัวเอง เงินมีอยู่ในตลาดหุ้นคุณเก่งไหมล่ะ คุณเก่งพอไหมถ้าเก่งพอคุณเข้าไปหยิบมาเลย ตลาดหุ้นไม่มีคำว่าเสียใจไม่มีคำว่าดีใจไม่มีคำว่าสมน้ำหน้าไม่มีคำว่าสะใจไม่มีคำว่าซ้ำเติมคุณเก่งพอคุณไปหยิบมานะครับคุณมีเงินเท่าไหร่เขาก็รับไม่อั้นนะครับเขาพร้อมให้คุณลงทุนนะ แล้วการลงทุนมีหลากหลายรูปแบบครับเช่นจะซื้อหุ้นแล้วถือยาวไปเลยทั้งชีวิต ลงทุนด้วยพื้นฐาน fundamental หรือจะลงทุนเก็งกำไรระยะสั้นเขามีกันทุกวินาทีหรือมีเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์คุณซื้อแล้วขายวันต่อวันหรือซื้อยาวๆก็ได้หรือจะซื้อเป็นกองทุนหรือจะเล่นพวก TFEX หรือจะไปเล่น Forex หรือจะไปเก็งกำไรเงินตราต่างประเทศการลงทุนมีหลากหลายมาก อยู่ที่ว่าเราเก่งพอไหมมีความรู้ไหม ฉะนั้นสำหรับมือใหม่ทั้งหลายครับที่จะมาเล่นหุ้นเนี่ยผมในฐานะคนหนึ่งที่ เคยเป็นแมงเม่าตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับในตลาดหุ้นก็เรียกแมงเม่านะฮะ วันนี้ก็อาจจะยังเป็นเม่าอยู่นะ <laughs> แต่ ผมลดความเป็นเม่าลงอ่ะด้วยการเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลนะครับ วิธีการก็คือว่าศึกษาค้นพบแนวทางของตัวเองให้ได้ว่าเราชอบแบบไหน อย่างผมนี่ผมบอกได้เลยว่าผมไม่ใช่นักลงทุนระยะยาวแบบ VI ที่ลงทุนกันทั้งชีวิตหรือระยะเป็น10 ปีไม่ใช่ ผมเป็นนักเก็งกำไรครับ ซื้อมาขายไป เน้นกำไรระยะ เป็นรอบเป็นรอบนะครับก็ไม่ใช่เดย์เทรดนะครับว่าซื้อวันขายต่อวันอย่างนี้ก็ไม่ใช่แต่ผมเป็นรอบๆของมันนะครับไปตามระบบที่ผมคิดค้นขึ้นมา ซึ่ง ก็มีความสุขแล้ว กำไร ขาดทุนเป็นเรื่องปกติ แต่คุณมีความสุขอยู่กับ สิ่งที่คุณลงทุนหรือไม่ นี่จำเป็นมากครับ ฉะนั้นถ้าทำธุรกิจแล้วไม่มีความสุข มันจะเอาชีวิตของคุณไปเลยทั้งชีวิตนะครับ ผมก็เลยคิดว่าการที่เรา จะไปทำธุรกิจหรือจะไปลงทุนอะไรก็ตามถ้าเราไม่ค้นพบวิธีการทำให้เรามีความสุข ผมว่าเราจะทุกข์ไปทั้งชีวิตเลยครับ แม้ได้เงินมาท่านก็เครียด สังเกตดูไหมครับว่า คนที่ฆ่าตัวตายส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นคนมีเงินมีทองทั้งนั้นนะครับ เป็นนักธุรกิจหลายๆพันล้านนะครับ เส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยนะฮะก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติมากมาย ขอทานไม่เคยมีใครฆ่าตัวตาย น้อยมาก อยู่จนแก่เฒ่าครับคนพิการส่วนใหญ่ก็ผมเห็นไม่เคยมีใครคิดฆ่าตัวตายหรือมีเขาก็ยังอยู่รอดกันมาแต่คนสมประกอบโดยทั่วไปทำธุรกิจผิดหวังทำโน่นนี่นั่นฆ่าตัวตายกันเยอะแยะมากมาย ก็เพราะความเครียดเนี่ยความสุขของชีวิตฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกวันนี้ก็คือว่าถ้าท่านจะเข้าไปสู่วงการตลาดหุ้นหรือเล่นหุ้นสิ่งที่ท่านต้องคิดคือหนึ่งในนี้ก็คือตลาดตลาดหนึ่งเหมือนตลาดสดทั่วๆไป เข้าไปซื้อขายของแล้วมาเก็งกำไรกันมาลงทุนกัน และที่สำคัญท่านต้องมีความรู้อย่าเพราะเขาบอกอย่าเพราะเขาว่าอย่าโลภเพราะเขาคนโน้นคนนี้บอกรวยมากเลยเล่นหุ้นเนี่ยนะครับ อย่าเลย เราไม่รู้ที่มาที่ไปของเขาครับ ท่านจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวท่านเองให้ได้ค้นหาวิธีการซึ่งไม่ยากหรอกครับเพราะเขามีตำรามีอาจารย์สอนมีข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเปิดเผยเต็มไปหมดเลยและมีรูปแบบการ ลงทุนมากมาย แล้วเขาก็อยู่รอดกันได้ครับทำไมท่านจะต้องอยู่รอดให้ได้ก็เพราะคนอื่นเขาก็อยู่ได้ หนึ่งท่านจะต้องรู้จักว่าท่านต้องมีความรู้แล้วก็ท่านก็อย่าโลภให้มากนักแต่แน่นอนครับท่านเข้ามาท่านต้องมาเรียนรู้ก่อนละเดี๋ยวจะโลภหรือไม่โลภเนี่ยตลาดหุ้นค่อยสอนท่านเอง แต่นั่นหมายความว่าก่อนจะศึกษาต้องมีความรู้ความเข้าใจก่อนที่จะเข้ามาท่านต้องพยายามหาข้อมูลต่างๆและ ทัศนคติที่จะบอกว่านี่คือ ช่องทางที่เราจะรวยเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้นก่อน ให้คิดว่าท่านศึกษาแนวทางนี้ให้ได้ก่อน นะครับฉะนั้นทำไมผมจึงมาเล่นหุ้นก็เพราะว่านี่แหละ ผมพบแล้วว่านี่คือการลงทุนที่เงินผมมีเท่านี้ผมก็ลงได้และเป็นโอกาสหนึ่งช่องทางหนึ่งที่ทำให้ผมมีความสุข และผมก็สามารถที่จะทำกำไรได้บ้างขาดทุนบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ สุขใจที่ได้ลงทุนนะและลงทุนอย่างสุขใจด้วย นะครับปรับทัศนคติกันก่อนก่อนที่ท่านจะเริ่มเข้ามาในตลาดหุ้นนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าผมจะมาแนะนำว่าแล้วมือใหม่เราจะเริ่มต้นกันยังไงดี วันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย อ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ได้บุญ <laughs>